ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Pon Pharoi ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆ เนาะค่ะ อยู่ลานถ้ำแม่ชีไสยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ หลังเข้าพรรษาแล้วเป็นจั่งใดแน่นอนเนาะค่ะ เฮามาไปสัมภาษณ์แม่ชีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าหลังเข้าพรรษาเป็นจั่งใดแน่ ฝันดีบ่ มีตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากต้อน FC แฟนช่องแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pon Pharoi เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆพี่น้องค่ะ อยู่ลานถ้ำแม่ชีเฮาค่ะ สำหรับผู้ที่สิมาสวดมนต์ไหว้พระนำแม่ชีก็เดินทางมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ต้นไม้ก็กำลังใหญ่กำลังงามแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ต้นไม้กำลังเจริญเติบโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แม่จ๋า สาธุค่ะ สาธุ สาธุค่ะ โอ้ ยังเนาะแค่
แค่อันขี้เทียนออกจากกระเบื้องลูก
โอ้ มันใหญ่ใช่เนาะ บ่เอาพระธาตุเฮามาตั้งลูก
พระธาตุก็บ่อันนี้ลูก เพราะว่ามัน
มันใหญ่
มันบริเวณมันคือกระเด็น
โอ้ มันกระเด็นใช่
เฮ็ดออกนำบ่เป็นหยังลูก มืออันนี้เฮาจัง เฮาใส่เทียนใหญ่ เฮาก็ใส่เทียนน้อยก็ธรรมดา มันก็ย่อยลงมาหั่น เทียนใหญ่เพราะว่าบริเวณมัน
มันกว้างเนาะ
จ้ะ มันกว้าง
กับยามมันก็สิโตลมแหน่จักหน่อยเนาะแม่
หยังก็เฮ็ดเอา ค่อยเฮ็ดเอา
จ้ะ ค่ะ โอ้ จะแม่นผ่าน
บำเพ็ญ
เทพนิมิตก็จะแม่นอันสง่างามคักเนาะแม่เนาะ สง่างาม โอ้ พี่น้องเอ้ย
ปุยๆอยู่เนี่ย
ทางพุ้นก็พระมหาจักรพรรดิเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับพระแก้วมรกตเนาะค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพี่ใจดีเนาะค่ะ ที่อยู่ทางพิจิตรได้ให้มาเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับพระแก้วมรกตก็ได้มาจากครูบาอาจารย์ค่ะพี่น้องค่ะ ที่ได้ให้มาเนาะค่ะ มีแต่ของบุญ ของให้มาแบบบุญเนาะแม่เนาะ
จ้า มีแต่
บ่ได้ซื้อได้หาค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้
ใจบุญเพิ่นให้มา
มีแต่คนใจบุญเพิ่นให้มา นางฟ้านางสวรรค์เนาะค่ะ หรือว่าครูบาอาจารย์ให้มาค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก็ได้ค่ะ สนับสนุนเนาะค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะ ที่สิสวดมนต์ไหว้พระเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ กับแม่ชีไสยะเฮาค่ะ ค่ะ ผู้ลางคนก็สิว่าดราม่ามาเนาะค่ะว่าโอ้ทำไมเอารูปพระไปไว้บนพระพุทธรูปเนาะค่ะมันอยู่ห่างกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมันเป็นทางหลังกับทางหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็บ่รู้ก็บ่ต้องดราม่ามาดอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ถ้าบ่รู้ที่ไปที่มาเนาะค่ะเนาะค่ะถ้ารู้ที่ไปที่มาแล้วจะถึงบางอ้อค่ะถ้าถึงบางอ้อเนาะค่ะบางเทื่อเฮาก็บ่อยากเว้าหลายยายห่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้แม่จ๋าเป็นจังไดแน่เนาะตั้งแต่บำเพ็ญเข้าพรรษามานี่รู้สึกว่าสิเคร่งครัดเนาะค่ะฉันมื้อเดียวเนาะค่ะ
จ้า
ฉันมื้อเดียวเป็นจังไดแน่เนาะทางด้านกาแฟโอวัลตินลูกหลานบ่ค่อยได้อยู่
กาแฟโอวัลติน
พอได้ฉันบ่เนาะ
ใกล้สิได้สันเครื่องซองแล้วลูก
เออใกล้สิได้ขันเครื่องซองแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าเพราะว่าลูกบ่อยู่
โอ้บ่ค่อยได้อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ มีแต่เดินสายมื้อวันก่อนวันนั้นพุ่นก็โอ้พุ่นไปฮอดปู่ศิลาพุ่นเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ไปปู่ศิลาตีกลับมาหาพระลิ้นค่ะพี่น้องค่ะนั่นเป็นสัมมาอาชีพเฮาเนาะพี่น้องน้องเนาะเฮาบ่ไปเฮาบ่ดิ้นบ่โลนเฮาก็บ่มีคลิปลง
จ้า บ่ไปก็อยู่บ่ได้
ค่ะบ่ไปก็บ่มีเงินซื้อกาแฟสู่แม่ชีสันแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีกาแฟโอวัลตินให้แม่ชีสันแล้วบ่ไปก็ต้องเฮาก็ต้องควายขว้าหาเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ ช่วงนี้แม่เฮาก็บำเพ็ญเคร่งครัดค่ะพี่น้องค่ะฉันมื้อเดียวค่ะพี่น้อง ฉันมื้อเดียวมื้อนี้สุภาพรวยหนึ่งเขาไปให้เราสิยำได้บ่ล่ะ <laughs> จะบ่ได้หุงข้าวอยู่
จ้า ได้อยู่จ้ะ
นั่นได้เย็นว่าแม่
มีอันใดก็ฉันอันนั้นได้
มีอันใดก็สั่นอันนั้น
จ้ะ
เขาเป็นจังไดนะคะเข้าพรรษาแล้วแม่มีผู้มาเว้ามาคุยนำบ่
ช่วงเข้าพรรษานี่
อืม
มีแต่อันเพิ่นอยู่โพนนี่แหละ
ฮะ
กลับมา
ค่ะ
ตีปิดเปิงเปิง
อืม
เพิ่นสอมเฮือนเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นประมาทข้อ เสียงประมาทข้อ
อืม เสียงหมาดคอ
เสียงประมาทก็
อืม
ยามแม่สวดมนต์ยามแม่สวดมนต์แม่บ่ได้สนใจนะ
เสียงอืม ค่ะ
<laughs> เพิ่นประมาทข้อ
อืม
เสียงเพิ่นประมาทข้อคือผู้เฒ่าบ้านเฮาประมาทข้อน่ะลูก
ค่ะ อืม
ก็มีสวดมื้อวันพระนั่นน่ะ วันพระนั่นน่ะ
อืม
เสียง คืออันอิหยังตกใส่สังกะสีนี่นะลูก
ค่ะ
เสียงคือแมวตกใส่สังกะสีแต่ว่ามันบ่มีหยังต้นไม้มันก็บ่มีหยังสิมาตกใส่นะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าสาธุเพิ่นมาเยี่ยมมายามมาส่งลูกหลานบ่ปู่ใหญ่ พระปู่ขาวเพิ่นขึ้นมาปู่ขาวเพิ่นขึ้นมาส่องลูกหลาน
อืม ค่ะ
หมาก็หอนมื้อคืนวันพระ
ค่ะ
แม่ก็เลยบอกเลยเว้าเพิ่นเพิ่นหมาจั่งเซาหอน
อืม มาส่องเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่ลานธรรมบ่เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ๋อนี่ก็ มาโปรดมาผายลูกหลานในเนาะปู่ขาวก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า ปู่ได้ละปู่ได้
อืม
มาส่องมึงลูกมึงหลานก็มาโผดมาพายลูกหลานต่อปู่หลานอยากได้พญานาค
อืม
อยากได้ปู่ศรีสุโธ
อืม
ไปปั่นปู่ศรีสุโธกับปู่มุจลิน
ค่ะ
พ่อได้กราบเลยว่าได้ขอเพิ่นแม่ก็ได้ขอ
ค่ะ
บารมีเพิ่นขออัน แค่เปิดคุ้มทรัพย์นำเพิ่น
ค่ะ
นี่แหละปู่เพิ่นอยู่นี่แหละอยู่ โคนนี่แหละ
อืม
ก็ยังให้ไปแล้วนี่ว่าซั่น
โอ้
ให้ตอนไหนว่าซั่น
ค่ะ
แม่ไปว่าให้ตอนไหนผู้ขาผู้คนได้ยิน คือบ่ทันได้จักอยู่ เอาก็ อยู่ หยังก็ อยู่แอ่งน้ำมนต์
เออ
แอ่งน้ำมนต์เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นแอ่ง
เอออยู่ เอออยู่แอ่งน้ำมนต์
จ้ะ
โอ้ที่ว่าแม่ว่าเห็นว่าเป็น หยังก็ฮะ
22
22สุภรวยว่าเป็น27
มันก็มี
เนาะมีเอียวเนาะ
แม่น
ค่ะ22 27นี่แหละเนาะ
จ้านี่ล่ะสองอันนี้ล่ะ
ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
หาเป็นจังบุญตัวได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะแม่เนาะ
จ้า
ออกพรรษาเนี่ยก็สิได้ยาวเลยตัวเนาะแม่เนาะ
เขา สามารถ <coughs> นั่งสมาธิ ขอตาทิพย์เขาไปเบิ่งอัน เขาไปกองสลาก
ค่ะ
ไปขออัน ขอภูมิกองสลากเพิ่นเข้าไป
ค่ะ
บ่เห็นลูก
บ่เห็นหั่นน่ะ
บ่เห็นเลย
อืม
มืดตึ๊บเลย
อืม
บ่สว่างบ่แจ้งคืออันธรรมดาเฮา
อืม แสดงว่าช่วงเข้าพรรษานี่เพิ่นสิเคร่งครัดคือกันบ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ก็สิบ่ได้แต่นำภูมิตายายนี่บ่เนาะแม่
นี่ก็พอแล้ว
2227เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 2227
ได้น้ำภูมิตายายนี่ก็พอแล้ว
อ๋อปู่ย่าตายายผู้อยู่ทางในน้ำพุ่นก็มนต์เด้อเขาหน่อยมนต์มา ไหว้พระสวดมนต์ได้มนต์ขออนุญาตให้มาสวดมนต์ไหว้พระนำกันกับแม่ชีได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
มาฟังสวดแล้วเด้อค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อแนวบ่ดีก็บ่ต้องมาดอกอันมนต์แต่แนวดีๆ
จ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็มีสารีริกธาตุแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะได้มาจากครูบาอาจารย์ทางพิจิตรเนาะ
จ้า
เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ก็มา กราบมาไหว้ได้เนาะค่ะเพราะว่าโอ้ขึ้นมาก็มามีพระพุทธรูป องค์ใหญ่ตะการตาอยู่นี่แหละเนาะค่ะพระ เทพนิมิตเท่านี้แหละค่ะนิมิตสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเนาะค่ะ FC แฟนช่องก็ขอเอาเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขอเอาพอได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมาเป็นเจ็ดพญานาคให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นเจ็ดก็ได้เนาะ
จ้า
ค่ะเจ็ดนี่บ่ได้ใช้งบประมาณหลายค่ะพี่น้องค่ะเฮาเป็นเศียรบ่ได้ก็เป็นเจ็ดก่อนก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาจังไดก็อธิษฐานเอาเศียรเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าขึ้นเศียรแล้วก็สิค่อยสิได้ต่อเกล็ดเนาะแม่
จ้าต้องขึ้นเศียรก่อน
ค่ะขึ้นเศียรแล้วก็สิได้ต่อเกล็ดผู้ละเกล็ดสองเกล็ดห่วย FC 300,000 400,000นี่สิบ่แล้วอยู่บ่เนาะแม่เนาะ
จ้าแล้ว
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องค่ะ กดแชร์เอาบุญสำหรับผู้ที่ดวงบ่ดี ซื้อเลขซุยหน้าซุยหลังซุยปิดซุยปาดนะคะ พี่น้องเนาะก็สิแม่เฮาก็สิได้สวดเสริมดวงหนุนดวง เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เด้อสำหรับผู้มีชื่อเสียงเรียงนามวันเดือนปีเกิดมาแม่ชีเพิ่นก็สิสวดให้ทุกมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะเช้าเย็นเนาะค่ะทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC แฟนช่องเนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้โชคได้หมานเด้อ
สาธ
ค่ะสาธุสาธุค่ะแม่
ุ
เนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบอนที่เฮาสิขึ้นพญานาคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอรวบรวมจตุปัจจัยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ FC แฟนช่องโศกหมานเนาะค่ะอยาก มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า